สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Goboy พาตะลอนนะครับ สำหรับทริปนี้ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบสถานที่ที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับ สถานที่นี้ก็คือ ผาชมดาวนะครับ ผาชมดาวตั้งอยู่ที่บ้านรักไทยนะครับ อำเภอเนินมะปรางนะครับ จังหวัดพิษณุโลก สถานที่แห่งนี้ก็เราจะได้เห็นจุดชมวิวตรงนี้ก็จะเป็น ตัวเมืองเพชรบูรณ์นะครับ ก่อนหน้านี้เราจะเข้าไปพักที่ภูผาหมอกนะครับ แต่เราไม่ได้จองกับที่พักไว้นะครับ เพราะว่าทาง ที่ภูผาหมอกนะครับ เขาจำกัดนักท่องเที่ยว วันละ 20 ท่านนะครับ เราก็เลย ต้องมาพักที่ผาชมดาวแห่งนี้นะครับ สำหรับที่ผาชมดาวแห่งนี้ก็บรรยากาศก็เงียบดีนะครับ คนไม่ค่อยเยอะวุ่นวายดีนะครับ เหมาะแต่การมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ จากการทำงานมาทั้งอาทิตย์นะครับ เนี่ยครับ ตัวเมืองเพชรบูรณ์นะครับ กลับมาพบกันตอนทำกับข้าวนะครับ เนี่ยครับ เพราะตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นพอสมควรครับ ต้องรีบทำกับข้าว กว่าจะทำเสร็จก็กินก็มืดพอดีนะครับ ไปทริปไหนทริปไหนเราก็ต้องมีพ่อครัวเสมอนะครับ เนี่ยครับพ่อครัวเรานะครับ เชฟแว่นนะครับ ตัวกลมๆอ้วนๆลุกๆ และนี่ก็น้องใหม่นะครับ พามาเปิดโลกทัศน์ พามาสัมผัสกับบรรยากาศ แคมปิ้งนะครับ น้องใหม่2คน นั่งมองน้ำลายไหลกันไปแล้วนะครับ ปล่อยพวกเขาทำข้าวไปนะครับ เราก็มาดูบรรยากาศยามเย็นพระอาทิตย์ตกกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ ทำกับข้าวเสร็จเราก็จะกินกันนะครับ กินเสร็จแล้วเราจะถ่ายกัน ตอนหัวค่ำกันให้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าบรรยากาศยามค่ำคืนมันจะเป็นยังไงนะครับ เอาละครับ กลับมาพบกับบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนนี้ก็ เต็มไปด้วยหมู่ดาวนะครับ อากาศไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายังไม่เข้าสู่ช่วง ฤดูหนาวอย่างเต็มตัวนะครับ แต่ก็ยังได้รับไอเย็นอยู่นะครับ ผาชมดาวนี้สามารถมองเห็นดาวได้เต็มท้องฟ้าเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับเป็นจุดชมวิวตัวเมืองเพชรบูรณ์นะครับ เป็นแสงไฟตัวเมืองเพชรบูรณ์นะครับ ยามค่ำคืนแห่งนี้ กับบรรยากาศอันเงียบสงบครับ สถานที่แห่งนี้เขา ห้ามใช้เสียงดังหลังเวลา 4 ทุ่มนะครับ เอาละครับกลับมาพบกับบรรยากาศยามเช้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 โมงแล้วครับ เราก็เก็บของเก็บเต็นท์เรียบร้อยนะครับ เพื่อเตรียมตัวจะกลับ ไปบ้านกันนะครับพรุ่งนี้เราจะต้องลุยงานกันต่อ แต่ก่อนจะกลับเราก็จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกับ น้ำตก ขุนห้วยเทินนะครับ เนี่ยครับน้ำตกขุนห้วยเทิน น้ำตกแห่งนี้ตั้งอยู่ที่บ้านมุงนะครับ ซึ่งห่างจากที่เราพักเมื่อคืนนี้ไม่ไกลนะครับ จากการที่เราสอบถามชาวบ้านเมื่อกี้ ชาวบ้านบอกว่า น้ำตกแห่งนี้ไม่มีน้ำนะครับ น้ำแห้งไปแล้ว เราไม่ได้มาช่วง หน้าฝนนะครับ น้ำก็เลยแห้ง เราต้องจอดรถไว้ข้างหน้านะครับ แล้วก็เดินเข้ามานะครับ ประมาณ 500 เมตร ถึงตัวน้ำตกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศน้ำตกกันนะครับ แล้วเราก็เก็บภาพบรรยากาศสองข้างทางไปนะครับ เป็นป่าทางเดินเล็กๆนะครับ ไม่มี อะไรมากมายนะครับ ไม่รกมากนะครับ ทางเดินเดินสบายนะครับ เข้าไปรกครับ ไม่ใช่ว่ามีแต่กลุ่มเรานะครับ มาเที่ยวน้ำตกแห่งนี้นะครับ ยังมีนักท่องเที่ยวอีก3ท่านตามหลังมานะครับ ซึ่งก็อยากมาเที่ยวชมน้ำตกแห่งนี้นะครับ ว่ามันจะสวย ขนาดไหน เราเข้าไปชมกันครับ ดูบรรยากาศโดยรอบกันไปก่อน ตอนนี้นะครับ นี่นะครับ ข้างหน้านะครับ ตรงคนหยุดเดินนะครับ เนี่ยครับ นี่ก็คือภาพ บรรยากาศน้ำตก น้ำตกที่ไม่มีน้ำนะครับ น้ำแห้งไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทิ้งท้ายภาพบรรยากาศ แห่งนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมติดตามผลงานด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ